อวสานรถญี่ปุ่นจริงไหม ส่องโปรเดือด 5 ค่ายรถไฟฟ้าจีนช่วงปลายปี 2025 ใครลดมากสุดซื้อช่วงนี้ประหยัดกว่า ทุกกำลังใจจากคุณผู้ชมมีความหมายเพียงแค่กด Subscribe ติดตามพวกเราที่สุดรีวิวนะครับ ในช่วงนี้ต้องบอกทุกคนว่ากระแสรถไฟฟ้าในบ้านเราถือว่ามาแบบแรงไม่หยุดฉุดไม่อยู่จริงๆ เพราะนอกจากจะมีรถรุ่นใหม่ๆเปิดตัวแล้ว การปรับลดราคาค่ายรถจีนเรียกได้ว่าลดโหดเหมือนโกรธใครมาจริงๆ ดูในคลิปนี้เองที่สุดจะพามาอัปเดตโปรโมชั่นล่าสุดณวันที่ทำคลิปนี้ ช่วงปลายเดือนพฤศจิกายน 2025 ว่าแต่ละค่ายมีโปรไหนที่รอทุกคนอยู่บ้าง ถ้าพร้อมแล้วไปรับชมกันได้เลยครับ เริ่มกันที่ค่ายแรกกับค่ายจีนยักษ์ใหญ่อย่าง BYD หลังจากที่ซีลน้องแมวน้ำมีโปรลดล้างสต็อกลดสูงสุดเกือบ 600,000 บาท จนถึงสิ้นเดือนตุลาคมที่ผ่านมา ยังมีอีกโปรของ BYD ที่เรียกได้ว่าหมดแล้วหมดเลยเหมือนกันจริงไหมเนี่ย เป็นโปรโมชั่นตั้งแต่วันนี้ถึงวันที่ 10 ธันวาคม 2025 ในชื่อ EV 3.0 Best Deal Guarantee เป็นโปรก่อนจบมาตรการ EV 3.0 สิ้นปีนี้มีทั้งหมด 2 รุ่น รุ่นแรกกับ byd atto 3 รถ SUV ไฟฟ้าขายดีลดสูงสุด 200,000 บาท เป็นการลดราคา atto 3 โมเดลปี 2024 รุ่นประกอบไทยทั้ง 2 รุ่นย่อย ทั้งรุ่นเริ่มต้นพรีเมียม ราคาพิเศษเหลือเพียง 629,900 บาท และรุ่นท็อป Extended แบตใหญ่ ราคาพิเศษ 699,900 บาท ลดสูงสุด 200,000 บาทกันไปเลย แต่ถ้าเลือกแถม Home Charger พร้อมติดตั้งด้วย ส่วนลดจะน้อยลง10,000นะ รุ่นถัดมารุ่นที่ 2 เรียกได้ว่าสร้างเสียงฮือฮาไม่เบากับเจ้าน้องโลมา BYD Dolphin ลดสูงสุดถึง 140,000 บาท เป็นรุ่นประกอบไทยทั้ง 2 รุ่นย่อย รุ่นเริ่มต้น Standard Range ราคาพิเศษ 449,900 บาท แค่ 400,000 ต้นๆ ก็ได้ขับน้องโลมากันแล้ว ส่วนรุ่นท็อป Extended Range ราคาพิเศษ 569,900 บาท แต่ถ้าเลือกแถม Home Charger พร้อมติดตั้งด้วย ส่วนลดจะน้อยลง10,000เหมือนกับ atto 3 เลยนะครับนอกจากนี้ทาง BYD ยังจัดเต็มปล่อยโปรโมชั่นรถไฟฟ้าอีก 2 รุ่นในชื่อแคมเปญ The Charge Up ตั้งแต่วันนี้ถึงสิ้นปี 31 ธันวาคมนี้เท่านั้น มีทั้งหมด 2 รุ่นให้เลือกเหมือนกัน กับ BYD Sealion 7 เจ้าสิงโตทะเลส่วนลดสูงสุด 150,000 บาท พร้อมสิทธิประโยชน์พิเศษทั้ง 2 รุ่นย่อย ได้แก่รุ่นพรีเมียม ราคาพิเศษ 1,149,900 บาท และรุ่นท็อป All Wheel Drive Performance ราคาพิเศษ 1,249,900 บาท พร้อมได้รับสิทธิประโยชน์เงินดาวน์หรืออัตราดอกเบี้ยพิเศษ และก็สามารถเลือกได้ว่าต้องการเงินดาวน์น้อยหรือดอกเบี้ยต่ำ ดาวน์เริ่มต้นเพียง 57,495 บาท ส่วนอัตราดอกเบี้ยพิเศษเริ่มต้นที่ 1.88% เท่านั้น และยังได้รับของแถมพิเศษเพิ่มเติมอีกหลายอย่างด้วยนะ ส่วนอีกรุ่นในโปรโมชั่นเดียวกันกับรถ BYD M6 รถ MPV ไฟฟ้าส่วนลดสูงสุด 30,000 บาท พร้อมสิทธิประโยชน์พิเศษทั้ง 3 รุ่นย่อย รุ่น Dynamic 6 ที่นั่งราคาพิเศษ 799,900 บาท รุ่น Extended 6 และ 7 ที่นั่งราคาพิเศษเท่ากันที่ 199,900 บาท แถมได้สิทธิประโยชน์เงินดาวน์เริ่มต้นเพียง 39,995 บาท และได้รับของแถมเพิ่มเติมด้วย ไปดูรายละเอียดเพิ่มเติมกันได้ที่เว็บไซต์หรือตัวแทนจำหน่ายของ BYD กันได้เลยนะครับ อีกค่ายที่กำลังมาแรงกับฉางอันก็มีโปรให้อยู่เกือบทุกรุ่น เขาบอกว่าเทียบเท่ากับงาน Motor Expo 2025 เป็นโปรตั้งแต่วันนี้ถึงสิ้นปีนี้ ไฮไลท์จะเริ่มต้นกับ deepal new S07 เป็นรุ่นปรับโฉมที่เพิ่งเปิดตัวไปหมาดๆมาพร้อมโปรโมชั่นราคาช่วง Early Bird ราคา 199,000 บาท จากราคาปกติ 1,219,000 บาท ลดไปแสนกว่าบาทกันเลย แต่ถ้าเทียบกับ S07 โฉมก่อนที่เปิดตัวราคา 1,399,000 บาท เหมือนได้ส่วนลดถึง 300,000 บาทเลยทีเดียวแถมได้รถโมเดลใหม่กว่าด้วยนะ ไฮไลท์ของ S07 รุ่นปรับโฉมมีทั้งความจุแบตเตอรี่ที่เพิ่มขึ้นนิดนึง เปลี่ยนแบตเตอรี่เป็นชนิด LFP ชาร์จไวขึ้นระดับ 3C ปรับช่วงล่างใหม่เหมาะสมกับถนนเมืองไทยมากยิ่งขึ้น เรียกได้ว่าปรับใหม่แล้วราคาก็ลดลงด้วยนะ รุ่นต่อมาก็ต้องบอกว่าเขาลดราคาอย่างโหด กับเจ้า Deepal E07 กระบะไฟฟ้าลูกครึ่ง ส่วนลดสูงสุด 150,000 บาท หรือส่วนลด 100,000 บาท บวกกับ Lifestyle Package มูลค่า 60,000 บาททุกรุ่นย่อย แต่ไม่ว่าจะเลือกออปชั่นไหนก็ได้ฟรีอินเทอร์เน็ตบนรถนาน 10 ปี และสิทธิประโยชน์ Deepal Premium Care ให้มาแบบจัดเต็มกันเลย ส่วนรุ่นที่เหลือจะเน้นแคมเปญอัตราดอกเบี้ยพิเศษอย่าง Deepal S05 ดอกเบี้ยเริ่มต้นที่ 0.99%พร้อม Deepal Premium Care และแถมเครื่องชงกาแฟ Brezzi Cold Brew มาให้ด้วยนะ Deepal S07L และ L07 ได้อัตราดอกเบี้ยพิเศษเริ่มต้น 0%พร้อมโปรช่วยผ่อน Big Surprise Deal และรับเงินคืน รวมถึงมี Deepal Premium Care อีกเช่นเคย ฉางอันลูมินน้องง่วงก็มีอัตราดอกเบี้ยพิเศษเริ่มต้นที่ 0%ผ่อนเริ่มต้นเบาๆ แค่ 2,999 บาท พร้อมสิทธิประโยชน์ลูมิน Buddy Care และของแถมแบบครบๆ นอกจากนี้กระบะน้องใหม่ Deepal Hunter K50 REEV ก็จัดโปรพิเศษของแถมครบๆเช่นกัน อย่าลืมไปเช็ครายละเอียดเพิ่มเติมกันได้ที่เว็บไซต์หรือตัวแทนจำหน่ายของฉางอันกันด้วยนะครับ ก่อนที่เราจะไปชมโปรเด็ดค่ายต่อไป ฝากแวะกดติดตาม Subscribe กดไลค์เป็นกำลังใจในการทำคลิปให้ทีมงานด้วยนะครับ มาต่อกันที่เครือ GAC บริษัทแม่ของ AION และ hyptec ก็ขนส่วนลดมาแบบจุกๆ เริ่มต้นกับ AION UT น้องเล็กน่าใช้ส่วนลดสูงสุด 70,000 บาท ตั้งแต่วันนี้ถึงสิ้นปีนี้ข้อเสนอเดียวกับ Motor Expo 2025 รุ่นเริ่มต้น 420 Standard ราคาพิเศษ 469,900 บาท ลดไป 50,000 รุ่นท็อป 500 Premium ราคาพิเศษ 599,900 บาท ลดไป 70,000 บาท แถมได้สิทธิ์รับประกันแบตเตอรี่ขับเคลื่อนและมอเตอร์ตลอดอายุการใช้งานแบบ Lifetime Warranty พร้อมสิทธิพิเศษอีกมากมายกันไปเลย และมีโปรอีก 2 รุ่นที่เริ่มต้นตั้งแต่วันนี้ถึงสิ้นเดือนพฤศจิกายนนี้กับ AION V มาพร้อมโปรโมชั่นต่อจากกลางปีที่ผ่านมา รุ่นย่อยหนึ่งเดียว 602 Luxury ราคาพิเศษอยู่ที่ 899,900 บาท ลดไป 130,000 บาท ส่วน hyptec ht SUV สายล้ำคู่แข่ง Model Y มาพร้อมส่วนลดสูงสุด 200,000 บาททุกรุ่นย่อย รุ่น 620 Premium ราคาพิเศษ 1,249,000 บาท และรุ่น 620 Luxury ประตูปีกนก ราคาพิเศษ 1,549,000 บาท รายละเอียดเพิ่มเติมเช็คได้ที่เว็บไซต์หรือตัวแทนจำหน่ายของ AION กันได้เลย ค่ายถัดมาค่ายที่ 4 MG ก็ประกาศโปรโมชั่น End of Season Deal ลดราคาก่อนสิ้นสุดมาตรการ EV 3.0 ตั้งแต่วันนี้ถึง 10 ธันวาคม 2025 ให้กับรถไฟฟ้าขายดี 2 รุ่นพร้อมของแถมจุกๆ เช่นเคย ทั้ง MG S5 EV ที่เพิ่งปรับออปชั่นพร้อมต่อท้ายทุกรุ่นย่อยด้วยการเพิ่มคำว่า plus พร้อมส่วนลดทั้ง 3 รุ่นสูงสุด 130,000 บาทดังนี้ รุ่น D Plus ราคาพิเศษเริ่มต้นเพียง 619,900 บาท รุ่นกลาง X Plus ราคาพิเศษ 729,900 บาท รุ่นท็อป V Plus ราคาพิเศษ 849,900 บาท ไฮไลท์ของการเปลี่ยนแปลงรอบนี้ของเจ้า S5 เริ่มต้นจากรุ่น D Plus ที่ไม่ได้อุปกรณ์เพิ่มแต่ได้ส่วนลดมากที่สุด ส่วน 2 รุ่นบนจะได้ออปชั่นพร้อมดีไซน์ที่เพิ่มเติมเข้ามา และอีกรุ่นในโปรโมชั่นเดียวกันกับเจ้า MG4 Electric ส่วนลดสูงสุดถึง 190,000 บาท มีทั้งหมด 2 รุ่นย่อย รุ่นเริ่มต้นรุ่น D ราคาพิเศษ 519,900 บาท และรุ่น D Long Range ราคาพิเศษ 629,900 บาทเท่านั้น ทั้ง MG S5 และ MG4 มาพร้อมขุมพลังมอเตอร์ขับเคลื่อนล้อหลังที่ขับสนุกกว่าคู่แข่ง แถมรับประกันแบตเตอรี่มอเตอร์ชุดควบคุมตลอดอายุการใช้งานแบบ Lifetime Warranty กันไปเลย นอกจากนี้ทาง MG ยังจัดโปรล้างสต็อกมาให้อีก 2 รุ่น แต่ต้องจองผ่านเว็บไซต์ของ MG เท่านั้นนะ กับ MG ZS EV ในโปร The Last Offer เหลือ 117 คันสุดท้าย ราคาพิเศษเพียง 499,900 บาท ภายในสิ้นปีนี้เท่านั้น และ MG EP Plus โฉมปี 2022 เหลือจำนวนจำกัด ราคาพิเศษ 469,900 บาท โปรถึงสิ้นเดือนพฤศจิกายนนี้ เช็คโปรเพิ่มเติมได้ที่เว็บไซต์และตัวแทนจำหน่ายของ MG กันได้เลย และค่ายสุดท้ายค่ายที่ 5 กับ Leapmotor ก็มีส่วนลดกับเขาด้วยเหมือนกันกับ Leapmotor C10 Design รุ่นท็อป ราคาพิเศษ 898,000 บาท ลดไปถึง 200,000 บาท ตั้งแต่วันนี้ถึง 10 ธันวาคมนี้เท่านั้น ส่วน Leapmotor B10 รถไฟฟ้า SUV น้องเล็กที่เพิ่งเปิดตัวไป ราคาเริ่มต้น 698,000 บาทเหมือนเดิม แต่จะแถมเป็นสิทธิประโยชน์ต่างๆแทน อย่าลืมเช็คโปรล่าสุดได้ที่ตัวแทนจำหน่ายของ Leapmotor กันเลยนะครับ ในช่วงที่ผ่านมาเรียกได้ว่าค่ายรถจีนขนโปรโมชั่นมาให้แบบไม่หยุดไม่หย่อน บางค่ายลดหลักหมื่น บางค่ายลดเกินครึ่งแสน ไม่รู้ว่าช่วง Motor Expo 2025 ปลายปีนี้ จะมีส่วนลดเพิ่มเติมกันอีกมากน้อยแค่ไหน หมอดูที่ว่าแม่นยังทายผิดมาแล้วนะตอนนัด เอาเป็นว่าถ้าใครอยากจะหารถไฟฟ้าสักคันใช้งาน ช่วงนี้ก็ถือว่าเป็นช่วงหนึ่งที่น่าซื้อของปีเลยทีเดียว และคุณผู้ชมนะครับ คิดว่าส่วนลดรถไฟฟ้าค่ายจีนค่ายไหนโดนใจที่สุด มาคอมเมนต์พูดคุยกันได้ใต้คลิปนี้เลย อย่าลืมกดติดตามที่สุดได้ทุกช่องทาง เพื่อเป็นกำลังใจและไม่พลาดข่าวรถสำคัญพร้อมรีวิวรถใหม่จากพวกเราสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ